มังครังอิติวิสุตโต เดสโกมังครัตถานัง มังครันตัง นะมา หัง พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด อันชาวโลกทั้งหลายเลื่องลือกันว่าเป็นมงคล ในบรรดา สิ่งอันเป็นมงคลทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการพระพุทธเจ้าผู้เป็นมงคลพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว ก็ขอความ สุขสวัสดีเจริญในธรรมจงมีแก่ สาธุชนทุกคนทุกท่านนะ พระผู้มีพระภาคเจ้านะพระองค์ก็ได้ตรัสพระสูตรสูตรหนึ่งไว้เกี่ยวกับธรรมที่เป็นเหตุให้ เราท่านทั้งหลายเดือดร้อนนะ จริงอยู่พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ได้ตรัสไว้พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระอรหันต์ได้ตรัสไว้ ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้ว พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายธรรมสองประการนี้เป็นเหตุให้เดือดร้อน ธรรมสองประการเป็นไฉนคือ ภิกษุทั้งหลายบุคคลในโลกนี้เป็นผู้ไม่ได้ทำความดีงามงดงามไว้ ไม่ได้ทำกุศลไว้ด้วยไม่ได้ทำบุญอันเป็นเครื่องต่อต้านความขลาดกลัวไว้ด้วย เขาทำแต่บาปและอกุศลกรรมทั้งหลายอันหยาบช้า ทำอกุศลกรรมอันร้ายแรง บุคคลนั้นย่อมเดือดเนื้อร้อนใจอยู่ว่า เราไม่ได้ทำอัน ไม่ได้ทำกรรมอันงามไว้บ้าง ย่อมเดือดเนื้อร้อนใจว่าเราได้ทำแต่บาปอย่างนี้บ้าง ทำสองประการนี้ชื่อว่าเป็นเหตุให้ สัตว์ทั้งหลายหรือบุคคลทั้งหลายในโลกนี้เดือดเนื้อร้อนใจได้ มาระลึกถึงเมื่อไหร่ก็เหมือนกับ เครื่องเผาผลาญจิตใจเหมือนไฟที่สุมอยู่ในอกกุนๆอยู่ข้างใน ทำให้ ไม่ได้ เป็นอยู่ด้วยความผาสุกทุกๆอิริยาบถการกินการดื่มการใช้ชีวิตของเขาก็ เต็มไปด้วยความอึดอัดคับแค้นนะ ก็มีเรื่องไม่สบาย ผิวพรรณในจิตในใจก็ ผิวพรรณมันก็เศร้าหมองเพราะอาศัยจิตใจมันเดือดร้อน ไปไหนมาไหนก็ มีแต่ ความ อะไรเขาเรียกว่าอะไรแห้งเหี่ยว อุปมาเหมือนกับไม้อ้อสดที่เขาตัดแล้วก็ไปวางไว้บน แผ่นศิลาหินร้อนโดนแดดเผา เป็นไงโยม มันก็เหี่ยวมันไม่สดชื่นมันไม่แช่มชื่นเพราะไม่มีกุศลธรรมหล่อเลี้ยง พระองค์จึงตรัสว่าธรรมสองประการนี้เป็นเหตุให้เดือดร้อน ไม่ได้ทำคุณงามความดีกับทำบาปไว้นี่แหละสองประการนี่แหละนะ ใครก็ตามที่ ได้สั่งสมเหตุสองประการนี้ไว้เมื่อไหร่ก็ให้รู้เลยว่าเรามีธรรมเป็นเครื่องทำให้เร่าร้อน ธรรมเป็นเครื่องเผาจิตเราแล้ว กำลังจะทำ เหตุที่จะให้จิตของตัวเองดิ้นรน เร่าร้อน พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ตรัสเนื้อความนี้แล้ว ในพระพุทธพจน์นี้พระองค์ยังประพันธ์เป็นคาถาไว้นะ บอกว่าบุคคลผู้มีปัญญาทรามเขากระทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตและอกุศลกรรมอย่างอื่นอันประกอบด้วยโทษ แล้วยังไม่พอยังได้ทำยังไม่ทำกุศลกรรม อันกระทำแต่อกุศลกรรมเป็นอันมากเพราะกายแตกตายเขาย่อมเข้าถึงนรก เนื้อความนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ตรัสไว้ข้าพเจ้าก็ได้สดับมา จิตใจของคนที่ประมาทเขาไม่ได้สำรวมใน ศีลทั้งหลายด้วยกระทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตอย่างนี้ ไม่ละเว้นอกุศลกรรมอะไรเลย เขาไม่ได้มีจิตน้อมไปในการเจริญกุศลอันใด ทำแต่บาปกรรมโดยมากบางทีอาจจะทำบุญแต่ว่าบุญมัน นิดหน่อยมันไม่ได้มากมายแต่ว่าบาปที่ตัวเองทำมันเยอะกว่า การที่ทำบาปเยอะกว่านี่แหละนะ บาปนั้นก็มีโอกาสที่จะ ให้ผลแก่เขาทำให้เขาต้องไปเดือดเนื้อร้อนใจ ก่อนตายก็เศร้าหมอง เมื่อจิตเศร้าหมองแล้วทุคติก็เป็นอันหวังได้นะ ที่ชื่อว่าความเดือดร้อนในใจเพราะเหตุแห่งการเดือดร้อนด้วยอำนาจในการเบียดเบียนรบกวนทั้งในโลกนี้โลกหน้า ไม่ใช่เฉพาะโลกนี้เท่านั้นนะ โลกหน้าก็ตามเผาทำให้เดือดร้อนอีก อีกอย่างหนึ่งธรรมที่ว่าเป็นเหตุให้เดือดร้อนเพราะเดือดร้อนเป็นทุกข์ธรรมทั้งหลายหนุนให้ทุกข์นั้นเกิด และให้ทุกข์นั้นเกิดกำลังทั้งในปัจจุบันทั้งในสัมปรายภพ ก็ยังหนุนให้ทุกข์ต่างๆเกิดขึ้นทุกข์ทางใจไม่พอทุกข์ทางกายก็ ลุมล้อมไปอีกนะ ทุกข์ทางใจด้วยทุกข์ทางกายด้วยคนอื่นเป็นไง ติฉินนินทาด่าว่าไม่ให้การช่วยเหลืออีกต่างหากเวลาถูกภัยพิบัติขึ้นมา ไม่มีใครช่วย แถมเขาซ้ำเติมอีกต่างหาก เป็นอย่างนั้น เพราะว่าอกุศลกรรมที่เขาทำไว้มันเป็นหนุนความทุกข์ทำให้ทุกข์มันทวีคูณ ปกติเราเกิดมาเนี่ยมีทุกข์อยู่แล้วใช่ไหม ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะชาติมั่งชรามั่งมรณะมั่ง โสกะปริเทวะอาศัยชาติชรามรณะเราก็มีกันอยู่แล้ว แล้วยังต้องมาทุกข์เพราะบาปอกุศลอีก มันก็หนุนทุกข์เหล่านั้นแหละให้เพิ่มขึ้น นะ ถ้าเรารู้ว่าเรามีทุกข์อยู่แล้วเราจะไปเพิ่มทุกข์ให้ตัวเองทำไมเนาะ เออไม่ควรจะไปเพิ่มทุกข์ให้มันมากขึ้นกว่านี้เพราะปกติมันก็มีอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งทำเป็นเครื่องเดือดร้อนเพราะร้อนตามเผาในภายหลังแม้แต่ ทำไปแล้วนานอาจจะผ่านมาสิบปียี่สิบปีแล้ว เราอาจจะไปคิดว่าโอ้ยมันนานมาแล้ว กรรมพวกนี้มันนานมาแล้วแต่ระลึกถึงเมื่อไหร่มันตามเผาอีกไหม โอ้สิบปียี่สิบปีอาตมาเคยไปแสดงธรรมอย่างนี้แหละ เทศป้าโยมก็บอก มีโยมคนหนึ่งแกนั่งอยู่อาจารย์โยมเคยเอาจอบตีหัว หัวหัวควายไถนาเนี่ยมันจะบาปไหม ระลึกได้นะ เออมันเดือดร้อนไง ระลึกขึ้นได้เป็นอย่างนั้น นางมัลลิกาเองเห็นไหมจะทำความดีมาตั้งนานเนี่ยแต่แกไปพลาดโกหกพระเจ้าปเสนทิโกศลเท่านั้น ใจแกเศร้าหมองสุดท้ายแกก็เลยไปอบายทั้งเจ็ดวันนะทั้งทั้งที่เป็นผู้ที่มีปัญญาแล้วก็ สั่งสมบุญในพระพุทธศาสนาไว้มากมายเลยนะ อืมอันนี้ก็ให้เห็นว่ามันตามเผาในภายหลังอย่างนี้แหละ หนุนคือหนุนโดยความเป็นเหตุแห่งความเดือดร้อน อยู่เนืองๆอยู่ตลอดเวลาเราได้รับทุกข์มันก็มาซ้ำเติม ทำให้ทุกข์เพิ่มขึ้น การที่ไม่ได้ทำความดีไว้นี่เป็นเหตุแห่งความเดือดร้อนได้ยังไงก็ระลึกว่าโอ้เราไม่ได้ทำความดีไว้นะ กรรมอันเจริญอันใดที่เราควรจะได้ไม่ได้ เหมือนกับคนที่ไป ที่ไปค้าขายแล้วจะได้กำไร ปรากฏว่าเลิกก่อน เห็นไหมไปลงทุนกับเพื่อนบางคนเนี่ยเขาให้ซื้อที่ตรงนี้ซื้อที่ตรงนี้ไม่เอาไม่เอา มันไม่น่าจะมีราคาหรอก ก็เลยปล่อยให้พวกลงทุน พอพวกลงทุนขายให้เขาไปหมดแล้ว ไม่เอาขายแบบขาดทุนเลยใช่ไหม ปรากฏว่าที่มันขึ้นเป็นไงโยม โอ้โหเดือดเนื้อร้อนใจเลยทีนี้ ขึ้นบางทีที่ขึ้นเป็นไม่รู้กี่ล้านใช่ไหมเวลามันขึ้นที เพิ่งจะขายไป เพิ่งจะนั่นไปคิดว่าไม่มีราคาอย่างนี้ ขนาดทรัพย์สมบัติแค่นั้นเนี่ยยังร้อนใจเลยนะ อันนี้ท่านหมายถึงกุศลที่เราควรได้ที่มันมากยิ่งกว่านั้นอีก ก็เป็นเหตุให้คนนั้นเดือดเนื้อร้อนใจนะเพราะกรรมอันงามนั่นแหละชื่อว่าบุญ บุญนั่นแหละเขาเรียกว่ากรรมอันงามเพราะอาจว่าเจริญเพราะเกื้อกูลต่อความเป็นอยู่ เพราะเป็นอยู่อย่างผาสุก กุศลเพราะอาจว่ากำจัดคำที่น่ารังเกียจทั้งหมดเป็นเครื่องต่อต้านความกลัว ต่อทุกข์กลัวในสงสารเรามีความกลัวอยู่แล้วโยม เวลาทุกข์เกิดกลัวไหม เอออย่าบอกว่าไม่กลัว เออถ้าไม่กลัวจะไปหาหมอทำไม นะ เออไม่กลัวจะไปหาหมอทำไมยาเต็มเลยจะไปหาหมอที่จะไม่ขนยา ไปอย่างนั้น มันเรากลัวกันทั้งหมดเลยเรากลัวต่อความทุกข์กลัวต่อสงสาร บุญทั้งหลายที่กระทำไว้นั่นแหละเป็นเครื่องต่อต้านความกลัว บำบัดความกลัวในใจเราถ้าไม่มีบุญแล้วเนี่ย เราชื่อว่าเป็นผู้ไม่มีเครื่องต้านทานอะไรเลย อยู่แบบไม่มีเครื่องป้องกันนั่นแหละเครื่องต้านทานก็คือเครื่องป้องกันนั่นแหละนะ เหมือนโรคร้ายแล้วเราไม่มีเครื่องป้องกันเป็นไงโยม โอ้โห น่ากลัว สุขภาพไม่ดีเครื่องป้องกันนะ ป้องกันผิดอีก เออเครื่องป้องกันป้องกันได้ไม่จริง ไอ้วัคซีนเนี่ยป้องกันได้จริงไหม เออมันฉีดมายังยังติดอยู่ใช่ไหม เออมันก็ยังไม่แน่นอน ฉีดสามเข็มยังติดโควิดเลย เออคนไม่ฉีดไม่ไม่เป็นก็มีใช่ไหม เอออะไรเป็นเครื่องต่อต้านอย่างแท้จริงนะ พระองค์ตรัสว่ากุศล กุศลนี่มันเป็นเครื่องต่อต้านทุกข์ต่อต้านภัยได้อย่างแท้จริง คนที่เขาไม่ได้ฉีดเขาอยู่ได้เพราะว่าบุญมันรักษาเขา ทำให้สุขภาพร่างกายเขาเป็นไงโยม แข็งแรง ภูมิคุ้มกันมันเกิดขึ้นมาด้วยอำนาจแห่งบุญของเขานั่นแหละรักษาเขาเป็นเครื่องต่อต้านอย่างนี้เลยพระพุทธเจ้าสอนไว้เห็นไหม ถึงจะไปฉีดยังไงบางทีมันบุญมันไม่สนับสนุนนะ มันก็นำพาไป ไปติดอีกนะไปติดอีกนะ เพราะฉะนั้นธรรมสองประการนี้จึงชื่อว่าเป็นเหตุให้เดือดร้อน เพราะเป็นสภาพที่ทำให้ร้อน อกุศลชื่อว่าลามกหยาบช้าเพราะร้ายกาจนะในขณะที่ตนยังเป็นไปอยู่ในขณะที่ให้ผลชื่อว่าร้ายแรง เพราะถูกกิเลสประทุษร้าย ทำร้ายจิตใจให้เศร้าหมองยังไม่พอยังเป็นเหตุให้เราทำกรรมได้รับวิบากที่ไม่น่าปรารถนา ธรรมทั้งสองจึงชื่อว่าเป็น เครื่องทำให้เดือดร้อนอย่างนี้แหละนะ อาตมาฟังดูแล้วก็ เนี่ยเหมือนกันนั่นเอง ก็มีเรื่องราวของสองพี่น้องเนี่ย ที่ไปทำบาปไว้นะ ที่จะพอเป็นตัวอย่างก็บอกว่า สองพี่น้องนั้นฆ่าแม่โคแล้วก็แบ่งเนื้อออกเป็นสองส่วน ตอนนั้น คนน้องก็เลยพูดกับคนพี่บอกว่าฉันมีลูกมากนะ พี่จงให้ไส้ใหญ่เหล่านี้แก่ฉันเถิด แบ่ง ไส้ให้น้องบ้างเพราะว่าน้องมีลูกเยอะ ขอไส้ใหญ่อย่างน้อยๆก็จะไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าใช่ไหม ส่วนพี่ชายเป็นไงโยม โมโห พูดกับน้องว่าโอ้ยเนื้อทั้งหมดก็แบ่งเป็นสองส่วนแล้วจะเอาอะไรอีก โคตรโยม ก็เลยตีน้องชายตายเลย เพราะไส้ใหญ่นี่แหละ นี่ด้วยความโกรธที่เกิดขึ้นเนี่ยมันร้ายแรงมันมืดมนไปหมด ท่านบอกว่า คนโกรธไม่รู้อรรถคนโกรธไม่รู้ธรรม ไม่รู้เหตุไม่รู้ผลเมื่อใดความโกรธเข้าครอบงำเมื่อนั้นความมืดมนอนธการก็ เกิดขึ้นเมื่อนั้นเลย ไม่เห็นอะไรเท่านั้นแหละ มันคุ้มกันไหมกับชีวิตน้องกับไส้ใหญ่โยม ไส้ใหญ่โคไส้ใหญ่ของโคแค่นั้นเองมันคุ้มกันไหมเอาไปแลกกันนะตีน้องเพราะไส้ใหญ่ พอน้องตายพี่ชายหันกลับไปดูโอ้โหเห็นน้องชายตายเสียใจเราทำกรรมหนักเนาะเราฆ่าน้องชายโดยไม่ใช่เหตุ ทีนั้นพี่ชายเกิดความเดือดเนื้อร้อนอย่างร้ายแรง เขาก็นึกถึงกรรม ยืนอยู่ในที่นั้นไม่ได้ความสบายใจเลยนะ ตั้งแต่นั้นมาก็ ไม่ว่าจะยืนอยู่ในที่ไหน ในที่นั่งที่เดินที่นอนก็มีแต่เดือดร้อนจะกินจะดื่มจะเคี้ยวของก็ไม่ได้รสชาติของอาหาร กินข้าวก็ไม่อร่อย ให้อาหารการกินคนไม่สบายใจบริโภคอาหารอร่อยไหมโยม อร่อยไหม
ไม่อร่อย
เออมันไม่มันไม่ได้รสชาติ เพราะฉะนั้น
ได้ลูกแล้วขอคน หมดเลย
เออท่านจึงบอกว่าความคับแค้นใจความทุกข์ใจความป่วยใจ ต่างๆเนี่ย มันเกิดขึ้นมามันก็เหมือนกับ อะไรความป่วยทางกายที่ไม่ได้รับรสชั้นใดเนี่ย ความเร่าร้อนใจก็คล้ายๆกัน ทำให้เราไม่ได้รับรสชาติของอาหารอย่างดี โอชาของอาหารที่เคี้ยวไปไม่ได้แผ่ไปสู่สรีระร่างกายไม่ได้ไปหล่อเลี้ยงร่างกายเลยมันถูกเผา ความเศร้าโศกมันครอบงำมันเผาทิ้งหมดเลย อาหารที่กินไป มันไม่ไปย่อยมันถูกเผาหมดนะกินไปเท่าไหร่ดูดิอาหารดีๆเนี่ย ไม่สำเร็จประโยชน์เลย ร่างกายก็เลยเหี่ยวแห้งเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกนะ ลำดับนั้นพระเถระก็ได้ถามอุบาสกเห็นเขาซูบซีดเหลือเกินนะ ก็เลยบอกว่าอุบาสกท่านในซูบซีดเหลือเกินมีเพียงหนังหุ้มกระดูกเท่านั้นท่านเป็นโรคอะไรหรือ ท่านมีกรรมอะไรที่ทำไว้ให้เดือดร้อนเขาก็เล่าเรื่องให้ฟังทั้งหมดนะ พระเถระก็กล่าวว่า อุบาสกท่านนี่ทำกรรมอันผิดในที่ไม่น่าจะผิดไว้หนักมาก ด้วยกรรมนั้นแล หลังจากนั้นไปเขาก็ไปสู่นรกนะ นี่อันนี้เป็นตัวอย่างพอให้เห็นนะ ส่วนผู้ที่ เจริญกุศลสองประการไว้ย่อมไม่เดือดเนื้อร้อนใจนะ จริงอยู่พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้วพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาค ผู้เป็นอรหันต์ตรัสไว้ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอันนี้เป็นคำของพระอานนท์เนาะ ท่านบอกว่าภิกษุทั้งหลายธรรมสองประการนั้นไม่เป็นเหตุแห่งความเดือดร้อน ธรรมสองประการเป็นไฉน ภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ ได้ทำความดีอัน ได้ทำความดีงามไว้ทำกุศลไว้ ได้ทำบุญอันเป็นเครื่องต่อต้านความขาดกลัวไว้ ไม่ได้ทำบาป ไม่ได้ทำอกุศลกรรมหยาบช้า ไม่ได้ทำอกุศลกรรมอันร้ายแรงบุคคลนั้น ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอยู่ว่า เราได้ทำกรรม เราได้ทำกรรมอันงามดังนี้บ้างไม่เดือดเนื้อร้อนใจว่าเราไม่ได้ทำบาปดังนี้บ้าง แค่ระลึกถึงกรรมอันงามที่ตนได้กระทำไว้ก็ทำให้ตัวเอง สบายใจไม่เดือดเนื้อร้อนใจ ระลึกถึงบาปที่ตัวเองได้งดเว้น ก็เป็นเหตุให้ตัวเอง สบายใจได้แล้วนะ วันหนึ่งวันหนึ่งเราได้งดเว้นจากบาป นะสัตว์ทั้งตัวเราก็ไม่ได้ฆ่า ทรัพย์ของใครเราก็ไม่ได้ถือเอา นะแม้ กาเมสุมิจฉาจารเราก็ไม่ได้ผิดมุสาวาทเราไม่ได้พูด ตลบตะแลงพูดคำหยาพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียด เนี่ยวันหนึ่งวันหนึ่งเรางด วาจาเหล่านี้ได้ อันนี้ก็เป็นเหตุให้เราไม่เดือดเนื้อร้อนใจแล้ว นะ แล้วก็สุราเมรัยเราก็ไม่ได้ดื่ม มาอยู่ในวัดเนี่ยมันเป็นประโยชน์สมบัติของโยม เพราะมันมีโอกาสได้ฟังธรรม มีโอกาสได้สวดมนต์แล้วก็ ยังมีโอกาสในการเจริญภาวนาอีก ก็ควรที่จะ เกื้อกูลต่อ การเจริญกุศล คือการงดเว้นนะ การงดเว้นยิ่งเราอยู่ด้วยกันอย่างเนี้ย ก็ต้องงดเว้นให้ได้นะเพื่อที่จะอยู่ด้วยกันอย่างผาสุกฆ่าสัตว์อาตมาก็คิดว่าโยมก็คงจะพองดได้อยู่ดอก อาจจะเหลือแมลงยุงบ้างแต่ก็ต้องพยายามเอาคงไม่ฆ่าหรอกเนาะ ปัด ลักทรัพย์ก็ไม่มีเผยผิดในกามก็มีไอ้ข้อมุสาวาทนี่แหละ มันมีพวกส่อเสียดคำหยาบมีเพ้อเจ้อ ไอ้พวกนี้เนี่ย เราก็ควรจะ ระวังเหมือนกันนะอยู่ด้วยกันนะ การพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อควรจะตั้งจิตเมตตาคุย การถามการคุยการเจรจากันมีเมตตาก่อน ทักทายกันปราศัยกันด้วยจิตเมตตาหวังประโยชน์ อย่าไปพูดกวนกันนะ เออถ้ากวนกันมากวนกันไปเป็นไงโยม เออมันก็ใจมันก็เสียใช่ไหม เห็นหน้ากันกวนมากวนไปอารมณ์มันก็ กรรมฐานมันก็เอาไม่อยู่อ่ะ กรรมฐานบางทีมัน คุมไม่อยู่มันก็ เสียไปหมดเลยนะ เอาไปเอามาก็จะอยู่ด้วยกันไม่ผาสุกแล้วนะ นั้นการสำรวมเนี่ยก็เป็นเหตุให้เราไม่เดือดร้อน แล้วก็ดื่มสุราเมรัยก็ไม่มีอยู่แล้ว เพราะธรรมสองประการเนี่ยชื่อว่า ใครก็ตามที่ได้เจริญมาดีแล้ว อบรมมาดีแล้วนะคือการได้ทำคุณงามความดีคือกุศลและก็เว้นจากบาปผู้นั้นชื่อว่าทำเหตุแห่งความไม่เดือดร้อน ในพระสูตรนี้พระองค์ตรัสแล้วพระองค์ยังตรัสประพันธ์เป็นคาถาเพื่อที่จะให้เราท่านทั้งหลายจำได้ง่ายเกิดความเข้าใจปิติปราโมทย์เกิดขึ้น พระองค์ทรงผูกคาถาว่าบุคคลผู้มีปัญญาแล ฉลาด ในกิจที่ควรทำไม่ควรทำรู้ว่ากรรมที่เป็นเหตุให้ตนเองเดือดร้อน และก็รู้ว่ากรรมเป็นเหตุให้ตัวเองไม่เดือดร้อน เขาก็จะละกายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริต และไม่กระทำอกุศลกรรมอย่างอื่น งดเว้นกรรมอันใดที่เป็นเหตุให้ จิตใจเราเศร้าหมองเป็นเหตุกระทบกระทั่งเป็นเหตุให้คนอื่นเขาเดือดร้อน เป็นเหตุให้เราไม่ผาสุกตามเผาผลาญเขาจะงดเว้นจากกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันนั้น ถ้าญาติโยมทั้งหลายงดเว้นได้ ถึงจะมาอยู่ด้วยกันเยอะๆ ทุกคนงดเว้นหมด ก็จะอยู่ด้วยกันอย่างผาสุกนะ กายก็งดได้วาจาก็งดได้ และที่สำคัญทางใจ ทางใจนี่แหละกายก็ไม่มีหรอกโยมก็ข่มได้อยู่วาจาก็งดได้แต่ทางใจอ่ะ เออทางใจมันออกมาทางเหลือบตามองกันมันก็มีอยู่นะ เออมันไม่อยากคุย มันก็พอเห็นอยู่นะอาการ มันก็รักษายากมันก็รู้ เพราะการสำรวมเนี่ยต้องเอาทั้งสามทวารทางกายด้วยวาจาด้วยทางใจด้วย เนี่ยจึงจะเป็นเหตุที่ว่าไม่ให้เดือดร้อนนะ มันไม่ใช่เดือด ระงับความเดือดร้อนเฉพาะของตนอย่างเดียว ของคนอื่นด้วย เออเพราะมันมีผลต่อความที่เป็นอยู่ของคนทั้งหลายด้วย บัณฑิตทั้งหลายเมื่อพิจารณาด้วยปัญญาท่านก็จะละ พยายามละทำให้ตัวเองเนี่ยไม่เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจไม่ทำอกุศลกรรมอย่างอื่นด้วย อันประกอบด้วยโทษกระทำแต่กุศลกรรมเป็นอันมากเพราะกายแตกตายย่อมเข้าถึงสวรรค์ เนื้อความนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ด้วยประการฉนี้ จบสองสูตรในวันนี้นะ จบสองสูตร ตั้งใจรับพร